ถ้าวันนี้เกาหลีเหนือยิง missile ใส่อเมริกา มึงจะได้เห็นหนังหายนะโคตรแพงแบบฟรีๆเลยสัตว์ คือไอ้ missile ที่ว่าคือฮวาซอง 17 ที่เขาเรียกกันว่า missile สัตว์ประหลาด ยิงได้ไกล 15,000 กิโลเมตร ยิงตรงไหนของอเมริกาก็ถึงหมด แม่งโหดจริง แต่ปัญหาคือพอยิงปุ๊บ ดาวเทียมสอดแนมของอเมริกามันเด้งเตือนทันที เสียงไซเรนดังลั่นประเทศ ขั้นแรก เกาหลีใต้จะรีบยิงสกัดก่อน เหมือนพี่บ้านข้างๆ ที่ไม่อยากให้ไฟลามมาถึงบ้านตัวเอง แต่ถ้าพลาด ญี่ปุ่นก็โดนลากเข้ามาช่วยด้วย Aegis System ยิงสกัดเต็มเหนียว ถ้าสองด่านนี้ยังกันไม่อยู่ งานเข้าเลยครับ เพราะไอ้ฮวาซอง 17 แม่งแตกหัวได้ ปล่อยหลายลูกพร้อมกัน ทีนี้ระบบป้องกันต้องวิ่งกันหัวหมุน ยิงพลาดแค่ลูกเดียวคือเมืองหายทั้งเมือง แต่อย่าลืม ถ้าเกาหลีเหนือกล้ายิงจริงๆ เท่ากับเซ็นใบมรณบัตรตัวเองเลยนะ เพราะอเมริกาแม่งกดปุ่มตอบโต้ทีเดียว เกาหลีเหนือหายไปจากแผนที่ภายในไม่กี่ชั่วโมงแน่นอน สรุปคือยิงได้ แต่แม่งก็เป็นการกดปุ่ม delete ตัวเองดีๆ นี่เองไอ้สัส